สาเหตุส่วนใหญ่ที่มือใหม่ตกม้าตายบนโลกออนไลน์ก็เพราะว่าไปหาสินค้ามาขายก่อน โดยที่ยังไม่หาตลาดนั่นเองครับ หลักการของการทำออนไลน์จำเอาไว้เลยนะครับว่าคุณต้องหาตลาดก่อนแล้วจึงจะไปหาสินค้ามาขายทีหลังแต่ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาปรึกษาโค้ชบีก็คือไปหาสินค้ามาก่อนแล้วค่อยมาหาวิธีขายเอาทีหลัง หรือมาหาตลาดเอาทีหลัง ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเจ๊งนั่นเองครับ และมันเป็นข่าวดีมากเลยนะครับว่าบน Tiktokshop ตอนนี้นะครับมันเปิดโอกาสให้คุณหาตลาดได้ก่อนที่คุณจะหาสินค้า นั่นก็คือการที่เขาให้คุณเป็นนายหน้า TikTok ได้ และไอการที่คุณเป็นนายหน้า TikTok นี่แหละครับมันคือการหาตลาดโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย คุณไปเป็นนายหน้าเขาก่อนครับจนคุณรู้แล้วครับว่าสินค้าประมาณเนี่ยมันจะขายดี คุณค่อยไปหาสินค้านั้นๆมาขาย หรือจะไปผลิตสินค้าแบรนด์ตัวเอง อย่างเช่นคุณอาจจะทำคอลลาเจนอาจจะทำครีมต่างๆนานาพวกนี้ครับไปเริ่มที่เป็นนายหน้า TikTok ก่อนครับไปเป็นนายหน้าเขาก่อน เพื่อให้รู้ว่าไอ้ครีมที่คุณอยากขายไอ้คอลลาเจนที่คุณอยากทำนั้นเนี่ยพอเอามาขายจริงๆมันจะขายได้ไหมพอคุณรู้แนวทาง รู้วิธี รู้ตลาดมีกลุ่มลูกค้าคุณอยู่ในมือแล้ว คุณค่อยไปสั่งโรงงานผลิตตรีตาเป็นแบรนด์ของคุณเอง แล้วเอามาขายตอนหลังแบบนี้แหละครับปิดประตูขาดทุน เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วนะครับใครที่มีความคิดอยากจะไปผลิตสินค้ามาขายโดยที่ไม่หาตลาดก่อนหยุดเลยนะครับผมหยุดเพราะมันมีโอกาสเจ๊งสูงมากทีเดียวครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆในการหาเงินออนไลน์ หาเงินบน TikTok แบบนี้นะครับ กดติดตาม กดหัวใจ กด save โพสต์โค้ชบีเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาโค้ชบีมีเทคนิคใหม่ๆ มีคลิปใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์